ต้องยืน
เป็นไงบ้างยืน
จุฬาต้องกล้าศัตรู แม้ผู้ใดไม่เกรงมาข่มเหง สู้จนเลือดหมดสิ้นไม่ให้ใคร ลบหลู่เกียรติศักดิ์สิงห์ดำต้องให้เชิดชู เป็นตายก็สู้ สู้จนลมหายใจ หากขอปฏิญาณสาบานตนหากใครมาประจนพลีชีพให้เลือดเนื้อทุกทุกอย่างเพื่อสีหราชเกรียงไกร เทิดเกียรติไว้ คงอยู่ คู่ จุฬา
ทุกคนผู้ชาย
นั่งนั่งนั่งระวังระวังนั่ง